สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีกับโดนัทแล้วก็พี่แพทด้วยนะครับ โอ้ย <laughs>
นาลงเส้นส่งเสียงหน่อยเว้ย ว่าคนแล้วเศร้า เธอไปโยราลามาลูกเอาลำลอยเป็นเด็กนำชักน้องผู้ชายเสียงเรื่องว่า ออกได้มาเลย ทุกลาเวียนทำให้น้องตาบอกไม่ยอม แต่ เป็นนักร้อง จะพัวจริงจริง ถูกที่ ขอบคุณครับ ที่ออกมาได้สัญญากับที่ว่าโลกนี้จะไม่เปลี่ยนไป ไอ้ เพลงว่าใคร แต่ได้อยากไปน้องก็ไม่ฟัง ว่าแต่พอมาวันนี้กับตาลปัดไปเปลี่ยนไปเป็นคนละ ไม่รู้เขาอยู่ไหนทำไปโชว์ โชว์ เราไปเป็นนางรักในบ้าน วัน เราไปทำส่ง เราไปเป็นเทพที่ราม เอานอน หัวใจราคา ลืมเพลงรักลำโดฟังมันลืม ลูกเรเกตาฟังเพลง คนแล้วเศร้า เธอไปย่อราลามาลืมเปล่าทำคงไม่เป็นเด็กหนังชักนิวยอร์กผู้ชายชื่อเสียงเรื่องว่า ออกได้มาใกล้เป็นเด็กหนังดี ทุ่งเบาเอ็นพอแม่น้ำตาตกได้ไปยับที่แฟนเป็นนักร้องสตริงหัวจริงจริงถูกทิ้งนักร้องเริ่มโต ลืมเพลงลาไปรำโดพังมาลืม ลูกทุ่งเรเกตาไปฟังเพลง คนแล้วเศร้า เธอไปย่อราลามาลืมเปล่ารำว่าไม่เป็นเด็ก ชื่อเสียงเรื่องว่าหากออกได้มาใกล้เป็นแอบทำดี ทุ่งเบาเอ็นพอแม่น้ำตาตกได้ไปรับปีแฟนเป็นนักร้องสตริงแต่หัวจริงจริง ถูกทิ้งนักร้องลำโพ หัวใจหัวใจจริงถูกทิ้งนักร้องรำโพ ขอบคุณเซ็กมือนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะ พวกพักไปกันเป็นกัน แกตีก็ลงหรอกันเนี่ยพวกยืนนะข้างบนกัน เอามาพิชา สามชาติกระบอกก็หนึ่งช่วงครับมา มีเสียงลำพัดผ่านลมหนาว หนุ่มสาว จากละฟ้า พี่ชายทางจุดเดียวน้องสาวรับ ยา ชาวชวนมาเราต้องไปตัด ขี่จักรยานมาพัดผ่านลมหนาว แม่ก็ที่เบาตรงนี้ ลมเพลิ วันน้อง ลองคือวันน้อง สมน้องไม่บอกให้พี่ชัด ว่าปะเตมาพาตรงที่ริมมันน้องนี่ น้อง พี่ชายอยากแอบมองน้องสาวพี่ชายว่าแอบมองน้องสาว เขาที่ทำให้เบาใจเสีย เรามันพา ลา เรามันพาลา ล้อชัก จักรยานพัดผ่านโลกนา ลงสาวและกดที่เอา วันโลกคือวันโลกสันดารี โลกคือวันโลกสันดารีสองน้องไม่บอกให้พี่ชัด มาปะเตมาพาที่ดิน น้องนี่ ไม่ต้อง พี่ชายว่าแอบมองน้องสาวพี่ชายว่าแอบมองน้องสาว เขาที่ทำให้เบาใจเสีย เรามันพาลามัน เรามันพาลามัน แค่โลก นี่เราต้องต่อกันไหมครับอีกสักเพลงไหม ว่าลุงนาเรื่องเส้นสักเสียงหนึ่งทีได้ไหมครับ ในใจพี่บ่าวมันจะพวงแทนของพี่ยาที่ต้องโบกต้องช้ำกู น้องรู้ไหมน้อง ทำไรไม่ถูก ความสุขมันที่ได้เห็นหน้าของพี่ยาที่ต้องโบกต้องรู้ไหม มีความสุขตาย ที่ได้เห็นหน้า ความสุขมันมีแห่งวงแห่งที่นำยิ้มตามที่ทันทีมาพันร้อยคิดถึงน้อง คนที่ ว่ารักแต่น้อง น้องน้องน่ารัก สวยแน่น้อง น้องสาวน้องรัก มาชอบน้องจริง น้องใจก็รัก หัวใจไม่ตรงทับเพราะว่ารักเลว่าหัวใจของพี่อยู่ใครน้อง ในใจนี้มามันจะพวงแทนของพี่อยากที่น้องช่วยกันกู กินไม่เร่ไม่รู้ ว่าน้องโยน่ารัก ความสุขมันมีแห่งวงแห่งที่นำยิ้มตามที่พันนี้มาบันร้ อยคิดถึงน้อง คนที่ ว่ารักเลยน้อง น้องน้อง ช่วยให้น้อง น้องสาวน้องรัก ชอบน้องจริง น้องใจก็รัก หัวใจก็รัก น้อง ใจของพี่ยกให้น้อง ใจพี่เอามาในพวงแดงปียาที่น้องช่วยกันโอ้ กินได้เป็นโร น้องโนน่ารัก ความสุขที่แห่งปงแห่งปีน้ำยิ้มตาพี่มันนี่มาร้อยคิดถึงน้อง คนที่ ว่ารักแรงน้อง น้องน้องน่ารัก ช่วยแรงน้อง น้องสาวน้องรัก ชอบน้องจริง น้องเช่นก็รัก หัวใจมันยอมรับแต่ว่าเลวเอาหัวใจของพี่ยอมให้น้อง ว่ารักแรงน้อง น้องน้องน่ารัก ช่วยแรงน้อง ชอบน้องจริง หัวใจมันยอมรับแต่ว่าเลวเอาหัวใจของพี่ยอมให้น้อง อายุยังน้อยส่งเสียงหนึ่งทีได้ไหมครับ อายุไม่ถึง30ส่งเสียงได้ น้องไม่ จะอยู่เท่า ไหร่ จะโทษความรักให้เอาใจไว้คนไทยเรานะ ประเดี๋ยวก็แค่เคย คนเรื่องทางเคยมา ใครจะมาเมียมองเล่นได้ตาเอไว้ชา ว่าแต่งงานเถอะนะ จะมัวแต่มองทางทาง เดี๋ยวตั้งใจยอม ไม่ต้องตามคุณก่อน น้อง ทำไมน้องไม่ได้กล้า หรือน้องอาจกลัว รู้เปล่าอย่างนี้ พี่พอมาเถิดน้องมาแต่งงาน ว่าแต่งงานจะมา อย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวแต่ไปยอมทำ ต้องตาแล้วถึงว่าแต่งงาน ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนรอ นักร้องของพี่บอกนี้พอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ยังโสดอยู่ มีเมียแล้ว ตอนนี้เมียทิ้งด้วยโอ้โหไม่เป็นไร เอาใหม่งานหน้าเอาใหม่เอาใหม่ พี่กันหน่อย ก็สบายอยู่ควันตาน้องและพี่มานั่งทำตาสุขี น้องอายุ30ไม่ยังสวย ยังเก่งยังพื้นตาและน้องข้าวจากข้าวนางน้อย ยิ้มยังหวานสะดุ้ง ตาด้วยยังต้องตาแป๋ว ชอบใจเชื่อแม่เบื่ออายุมากแล้ว30แล้ว แก้วสิบนาที โอ้แม่มาเผาเดือนและน้องเคยมา ตอน30 พ่อแม่กันสองจิต30ดูสิยังสวย ผู้ชอบใจเชื่อแม่เบื่ออายุมากแล้ว30แล้ว แก้วสิบนาที โอ้แม่มา น้องไม่มา มาตสา พ่อแม่กันสองจิต30ยังโส ยินดีกับโดนัทด้วยนะครับยินดีด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะนี่ขอบคุณน้องแนทราเชนด้วยนะครับมาร่วมสนุกกับพวกเรานะฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะน้องขึ้น